สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องหากลึงไปเรื่อยอีกแล้วนะครับ ครั้งนี้จะเป็น EP 3 เดี๋ยวผมจะให้พี่ๆดูแบบกันก่อนนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราจะไปทำขนาดไปเลือกแมทกันเลยนะครับ diameter ชิ้นงานอ่ะมัน 50 ผมก็จะเผื่อเหมือนเดิมเลย 55 โอเค สีเดิมนะครับ โอเค เราก็มาเลือกมีดกัน อาจจะมีน้ำมูกฟึดฟัดหน่อยนะครับ ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เนี่ยผมเอามีดนี้ R 0.4 โอเค มาเขียนโปรแกรมกันเลย G0 นะครับ เรียกมีดเบอร์ 1 มา เปิดรอบนะครับ G97 S 1500 นะครับ เปิด M3 G0 เอามีดมาเจาะหน้างานนะครับ เผื่อไว้เสมอ 1 มิลนะครับ แต่อันนี้ไม่เผื่อดีกว่า ก็เขียนไปเลย x 55 Z 1 นะครับ มาวัฏจักร G 71 กินครั้งละ 2 มิล R เนี่ยยกครั้งละ 0.3 แล้วก็ใส่ G71 อันนี้พี่ๆเขียนตามผมได้เลยนะครับ ใส่ 10 Q 20 U เผื่อเก็บแกน X W เผื่อเก็บแกน Z ฟีดหยาบมิลหนึ่งเลย N 10 G 0 ลบคม 1 มิลนะครับ อันนี้ก็จะเป็น X 18 ใส่ G 1 หน้ามีดมาเจาะ 0 ฟีดละเอียด 0.5 นะครับ ใส่ diameter จริง 20 Z ลบ 1 นะครับ โอเค ในแบบกลึงเข้าไป 30 <coughs> แล้วก็ Z ลบเข้าไป 30 นะครับ แล้วมันมี diameter ขึ้นมาอีก 30 แต่เราทำ C ลบคม 1 มิลนะครับ เราก็จะเป็น x 28 x 30 Z ลบ 31 นะครับ แล้วก็ต้องกลึงเข้าไปอีก 10 มิล โอเค อันนี้ก็เป็น Z ลบ เดี๋ยวผมจะมีแบบประกอบไว้ให้พี่ๆดูกันนะครับ 40 อ้าว มีอีก 50 เหมือนเดิมครับ C1 x 48 x 50 Z ลบ 41 Z ลบ 30 30 บวก 10 บวก 15 เราจะกลึงเลยไปสักมิลหนึ่งก็เป็น 56 จบโปรแกรม ใส่ N 20 เพื่อยกชิ้นงานมิลหนึ่ง x 51 x ใส่ G 0 x 100 Z 50 พอ จบโปรแกรมใส่ M 30 นะครับ โอเค พอมาหน้านี้ หน้า 2 เราจะปาดความยาวด้วยนะครับ งานรวมมัน 75 นะครับ เราจะเอาออก 25 มิล ที่ 01 G 97 เปิดรอบ S 1500 M 3 นี่ X 56 Z 1 ใส่ G 72 เขียนตามกันเลยนะครับพี่ๆ ปาดครั้งละ 5 มิล R จุด3 G 72 16 27 U 0 W 0 F 1 N 16 G 0 Z ลบเท่าไหร่ 25 G 1 X 0 F .5 นะครับ ใส่ N 27 Z ลบ 24 G 0 X 55 Z ลบ 24 G 71 U 2 R .3 G 71 P 11 Q 22 นะครับ เผื่อเก็บไม่เก็บครับ ฟีดหยาบมีหนึ่ง <coughs> N 11 G 0 X diameter เท่าไหร่ 35 อันนี้ก็เป็น 33 ใส่ G 1 Z ลบ 25 ฟีด .5 นะครับ X 35 Z ลบ 26 45 X 48 X 50 Z ลบ 46 จบโปรแกรม N 22 X 51 G 0 X 100 Z 50 M 30 โอเค มาดูการเดินกันได้ ซูมหน่อย เดินดูกัน มา ชิวๆ โอ้ มาแล้ว ปาด ปอกเข้าไป ปื๊บ ปื๊บ อันนี้ปาดขั้นแรกต้องเหลือ 30 38 40 3 34 โอเค ไปปาด 20 ต่อ โอเค นี่ ปื๊บปื๊บ ทำสีหน่อย โอเค หน้าแรกเสร็จครับ มาหน้าสอง ฟลิปงานหน่อย ให้มันสมเหตุสมผลหน่อย ผมจะเข้าหน่อยนะครับ โอเค มาหน้าสองกันต่อเลย ไป ชิว อันนะ โอเค มันไม่ เขาเรียกอะไรวะ จุดศูนย์งาน โอเค ให้มันติดชิดกับงานนะครับ มันจะได้รู้ว่าตรงนี้เป็นศูนย์ของชิ้นงานนะครับ โอเค เดินใหม่ มาแล้ว โอเค ปาด ออก 25 10 มิลแล้ว 15 โอเค แล้วเขาก็จะไปปอกปาบ diameter 20 ระยะ 20 เอ้ย diameter 35 โอเค เสร็จ ผมขอซูมหน่อย ดูชิ้นงานกัน โอ้โห สวยงามครับ ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ EP หน้าจะเป็นอะไรติดตามกันเลยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ